มาจ้าต่อกันที่นะคะ ดวงความรักชาวธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิก นะคะ ปักษ์แรกเดือนพฤศจิกนะคะ ก็เอาตั้งแต่วันนี้เลยนะคะ นับตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกเนาะ อันดับแรกนะคะ ดูพลังงานความคิดความรู้สึกอารมณ์นะคะ ที่ชาวธาตุน้ำได้เจอนะ เป็นอย่างไรบ้างในปัจจุบันนี้นะคะ เดี๋ยวค่อยไปดูฝั่งเขาอ่ะใบแรกนะคะ ได้ไพ่ Seven of Swords จ้า เจ็ดดาบนะจ๊ะ เดี๋ยวขอเปิดสักสามใบแล้วกันเนาะ อะไรติดปาก ความสวยติดปาก อ่ะ สวยติดปากนะคะ Eight of Wands นะคะ หนึ่งไม้เท้า แล้วก็ Strength นะคะ สามใบนี้หมายความว่าอย่างไรนะคะ ไพ่เจ็ด อุ๊ย ไพ่เจ็ดไม้เท้า เอ้ย ไม่ใช่ เจ็ดดาบเนี่ยนะคะ ใบนี้ สิ่งแรกที่รู้สึกเลยคือ คุณน่ะ มีความลับ นะคะ หรือคุณรู้สึกว่าคนที่เข้ามาคุยเนี่ย คนใหม่ๆเนี่ย คุยออนไลน์ส่งข้อความอะไรมาเนี่ย เขาดูไม่น่าไว้ใจ เหมือนเขา เขาเรียกอะไรอะ มันมีความพยายามอะ นึกออกไหม พยายามที่จะหวาดล้อม พยายามเอาชนะใจคุณ พยายามที่จะแบบ อ่ะ เดี๋ยวขอ ขอพูดอย่างนี้แล้วกัน เพราะว่ามัน มันมี strength ขึ้นมาเนาะ strength เนี่ย มันอาจจะหมายถึงตัวคุณเองนะคะ ที่แบบว่า มีความสามารถ เป็นคนเก่ง ควบคุมสถานการณ์ได้ดี ควบคุมอารมณ์ได้ดี เก็บอาการได้ดี เพราะว่า คนที่ ที่เข้ามาคุยกับคุณเนี่ย หรือคู่ อะไรอะ จะบอกว่าคู่รักดีไหม หมายถึงว่าคนคุยละกันนะ หรือแฟนของคุณเนี่ย เขาดื้อนะคะ หรือว่าคนคนนี้ เอ่อ เหมือนเสือนึกออกไหม ไพ่สิงโตเนี่ย เหมือนคุยไม่รู้เรื่องก็ได้นะคะ อืม ต้องกำลาบนะ ถ้าคนที่แบบว่าเป็นแฟนกันอยู่แล้วเนี่ย คุณก็รู้สึกว่าช่วงนี้แฟนคุณน่าสงสัย คุณกำลังพยายามที่จะ ใช้ เอ่อ วิชา ในการล้วงความลับก็ได้นะคะ หรือคนที่แบบเพิ่งคุยกัน เออ แชท แชท อะไรใหม่ๆ คนใหม่ๆเข้ามาเนี่ย รู้สึกว่าเขาเองก็มีดี คารมดี เก่ง แต่ เก่งไม่สู้คุณนะ เพราะว่าไพ่ strength ขึ้นมาเนี่ยนะ ก็คือแบบอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่น่าไว้ใจ เออ บางสิ่งบางอย่างที่แบบว่าเขาพูดมานะ ถ้าคนเป็นแฟนกันคบกันมาสักระยะหนึ่งเนี่ย ก็เป็นไปได้ว่าอยู่ดีๆเขาก็มีไอเดียแปลกๆ ทำตัวแปลกๆ ที่เขาไม่เคยทำมาก่อน อืม อยากทำอะไรแปลกๆ อะไรเงี้ย มันน่าสงสัย ประมาณนี้นะคะ ถ้าคนที่เพิ่งคุยมันก็ไม่แปลกหรอกที่เขาจะมีความลับหรือว่าเราอาจจะไม่ ไม่รู้กันทุกมุมนะ ไม่แปลกที่เราจะไม่ไว้ใจนะคะ อ่ะ ทีนี้ มาดูในฝั่งของเขาบ้างนะคะ ว่า เขาเนี่ยนะ คิดและรู้สึกนะคะ กับคุณอย่างไร มองสถานการณ์ความรักเนี่ย ความรักความสัมพันธ์อย่างไรนะคะ สิบไม้เท้านะคะ หนักอกหนักใจ มีอะไรต้องแบกไว้เยอะแยะนะคะ เก้าเหรียญ อุ๊ย The Devil จ้านะคะอ่ะในฝั่งของเขานี่นะ คนคนนี้ ถ้าเขาชอบคุณจริงๆนะ ถ้าเขาไม่ไม่มีแฟนนะ ถ้าเขาโสดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอาแบบเอาแบบโสดก่อน ก็คือ เขาจะคิดแบบว่าเฮ้ยฉันก็มีดีนะ ฉันก็หล่อ ฉันก็สวยนะ ฉันก็แบบโปรไฟล์ดีนะ แต่ทำไม คุณน่ะถึงไม่เปิดใจ ยากจังเลย จีบคุณยากจัง แล้วก็รู้สึกว่าหลงเสน่ห์นะคะ ไพ่เดวิลขึ้นมามันหมายถึงแบบชอบอ่ะ เขาชอบคุณมาก ไม่ว่าคุณจะพูด คุณจะทำอะไร มันดูมีเสน่ห์ไปหมด มัน มันเย้ายวนไปหมดนะคะ ดูดีไปหมด อืม และกรณีที่ถ้าเขาไม่โสดล่ะนะคะ กรณีถ้าเขาไม่โสดแล้วเขามาจีบคุณ นะคะ ก็นั่นแหละนะ หนักอกหนักใจนะคะ จะทำอย่างไรถึงจะได้มา เป็นไปได้นะที่เขาจะไม่โสดแล้วเขาถึงทำตัวลับๆล่อๆ เออ สร้างโปรไฟล์บางหน้าว่า สวยหล่อดูดี โสด แต่ความจริงก็ไม่ได้โสดแหละ แต่เขาก็หนักใจอะอยากได้อะไรอย่างเงี้ย อืม กับอีกกรณีหนึ่งคือถ้าคุณกับเขาคนนี้เนี่ยนะ เป็นแฟนกันอยู่แล้วนะคะ เออ ก็บอกเลยว่า <laughs> มันคงไม่ได้มีใครคนอื่นหรอกนึกออกไหมเธอ เออ เหมือนเขาเองก็ตั้งใจทำมาหากินอะไรอย่างเงี้ย ไพ่เดวิลขึ้นมาอาจจะเรื่องภาระหน้าที่ธุรกิจการงานนะคะ ที่มันเยอะมันมากมันแบบ มันแน่นน่ะ มันไม่มีเวลาที่จะผละไปทำอย่างอื่น เออ กลายเป็นว่าเขาก็หนักใจที่จะต้องแบบงานก็เหนื่อยละ ธุรกิจก็ต้องดูแล แล้วก็คุณคุณก็ไม่ไว้ใจเขาอะไรประมาณนี้นะคะ อ่ะ ขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์นะ ระหว่างคุณนะคะ กับความรักของคุณชาวธาตุน้ำเป็นอย่างไรเอ่ย เด็กถือถ้วยนะคะ สามไม้เท้า เด็กถือดาบนะ ก็ยังเห็นว่ามีคนงอแงนะคะ ในความสัมพันธ์อยู่นะ ด้วยความที่แบบว่า ถามว่ายังรักกันไหมก็ยังรักกันแหละนะคะ เอ่อ มีการให้และได้รับสิ่งที่ดี การเซอร์ไพรส์นะคะ การทำอะไร เอ่อ เล็กๆ น่ารักน่ารักให้กันนะคะ เพื่อที่จะกระชับความสัมพันธ์ หรือเพื่อที่จะให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันเดินหน้าได้ เออ อาจจะมีการ plan ว่าเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวกันที่นู่นที่นั่นที่นี่นะคะ เออ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็ยังมีความงอนอะมีความน้อยใจอยู่แบบโอ๊ยจะไปจริงหรือเปล่าพูดแล้วก็ไม่ไปสักทีอะไรเงี้ยเพราะมันเป็นเด็กถือดาบขึ้นมาเนาะมันเป็นความ ความจุ่มจิ๋มนะคะ <laughs> ปัญหาถ้าเป็นปัญหาในความสัมพันธ์ก็เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆเรื่องไม่เป็นเรื่องอะไรอย่างเงี้ยอืม แต่ไม่ได้ถึงขั้นแบบแตกหักอะไรอย่างเงี้ยก็ก็โอเคถ้าเธอเสนอข้อเสนอของเธอมันดูดีมันโอเคฉันก็รับฟังนะถ้าถ้าจะไปเที่ยวกันจะไปนู่นนี่รับไว้นะแต่ว่าฉันก็ไม่ได้ไว้ใจเธอร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรประมาณนั้นนะคะในความสัมพันธ์นี้เนาะอ่ะขอคำแนะนำละกัน นะปักแรกนี่ก็ คิดว่าคุณคงจะ เลิกสงสัยเขาไปแล้วบ้างนะคะอุ๊ยไพ่เด็กขึ้นมาหมดเลยอ่ะอุ๊ย เธอ อุ๊ยเธอว่าไม่ได้ นะคะไพ่เด็กถือเหรียญไพ่เหรียญแล้วก็หนึ่งถ้วยด้วยนะอ่ะมีมีโชคนะคะเนี่ยโชคนะโชคการเงินด้วยนะคะคำแนะนำสำหรับถ้ามันตีเป็นเรื่องความรักเนาะก็มีโอกาสที่จะได้เจอคนที่ถูกอกถูกใจ นะคะหรือคนรักให้โชค คนรักให้โชคเล็กๆน้อยๆก็ได้เหมือนกันมันเป็นไพ่เด็กหรือเอ่อ คนที่อายุน้อยกว่า ให้โชคก็ได้เหมือนกันหรืออีกกรณีหนึ่งก็คือว่าคนที่อายุน้อยกว่า แนะนำ ใครใหม่ๆ เข้ามาและเป็นความสัมพันธ์ที่ดีมากถือว่าเป็นโชคดีไพ่ไพ่เอ่อหนึ่งถ้วยกับไพ่หนึ่งเหรียญอันเนี้ยถือว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับโชคลาภเกี่ยวกับแบบ ความสัมพันธ์จริงๆมันขึ้นมาอันนี้ตั้งแต่แรกด้วยนะเนี่ยเธอเห็นไหม คือช่วงนี้คุณจะได้อะไรมาง่ายๆ นะคะถ้าคนโสดเนี่ยก็จะได้แฟนแบบอยู่เฉยๆก็ได้มีคนแนะนำให้คุยมีคนแนะนำให้เจออะไรอย่างเงี้ยอืมก็ถือว่าเป็น energy ที่ดี นะต้นร้ายปลายดี คือ มันยังไม่ได้มี ข้อเท็จจริง ในสิ่งที่คุณสงสัยว่าเขาอะ ทำผิดหรือว่าเขาเป็นแบบนั้นจริงๆยังไม่มีมันเป็นแค่ข้อสงสัยและความระแวดระวังของตัวคุณเอง ส่วนใน ปักแรกนี้นะคะ ถ้าลองปล่อยใจให้แบบ enjoy กับมันบ้างนะคะคุณจะมีความสุขแบบมากๆด้วยเพราะว่าไพ่ของความโชคดีเนี่ยขึ้นมานะเกี่ยวกับการเงินด้วยก็คืออาจจะ เป็นโชคที่มากับ คนรักอะไรประมาณนี้เนาะอ่าถ้าชอบ energy นี้นะคะน้อมรับคำทำนายไว้ได้เลยจ้า